ผลของการที่สตรีไม่เคารพสิทธิอำนาจ ของผู้ที่มีการเจิมหรือสตรีที่ไม่เคารพสามี มันจะมีผลต่อชีวิตของคนนั้นๆอยู่5ประการนะคะแต่ว่าเมื่อเราเรียนไปแล้ว2ประการนะคะพี่น้องประการที่1ก็คือผู้ที่ไม่เคารพสิทธิอำนาจก็คือคนคนนั้นจะเป็นหมันนะคะมีคารราชธิดาของซาอูลก็ไม่มีบุตรจนถึงวันสิ้นชีพมีคารคือภรรยาของดาวิดซึ่งได้พูดกับดาวิดตอนที่ดาวิดนมัสการพระเจ้าแล้วก็เขาเป็นหมันพี่น้องผู้ที่ไม่เคารพสิทธิอำนาจผู้ที่มีการเจิมไม่เคารพสบไม่เคารพผู้ที่มีการเจิมไม่เคารพสามีสามีซึ่งพระเจ้าแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าเราเป็นหัวนะคะการเป็นหมันคือการไม่เกิดผลคือการหยุดคือการตายคือการไม่เกิดผลเป็นหมันในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของการเงินในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของชีวิตทั้งหมดนะคะหยุดการเติบโตชะงัก ขอบคุณพระเจ้าเนาะ มีคารได้พูดว่า ทรงถอดฉลองพระองค์วันนี้ต่อหน้าพวกสาวใช้ของเหล่าข้าราชการของฝ่าพระบาทอย่างกับไพร่คนหนึ่งแก้ผ้าไร้ยางอายเมื่อมาถึงจุดจุดหนึ่งที่เราเข้าถึงพระเจ้านี้เราจะมันหลุดนะพี่น้องมันรู้สึกว่ามันมีระหว่างเรากับพระเจ้า มีระหว่างเรากับพระเจ้าเท่านั้นไม่ได้มีคนที่สังเกตดูเวลาเรานมัสการพระเจ้าให้พี่น้องนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงให้เราเต็มที่ถ้าเราเต็มที่เราดูดพระวิญญาณได้มากเท่าไหร่เราจะหลุดเข้าไปสู่โลกฝ่ายวิญญาณได้มากขึ้นเท่านั้น แล้วเราจะไม่ได้มองคนข้างๆเราจะไม่อายถ้าเราจะร้องไห้เสียงดังเราจะไม่อายถ้าน้ำตาเรามันจะไหลหน้าตาเราจะเละผมเรามันจะกระเจิงเราจะไม่อายนะคะพี่น้องซึ่งคล้องกับเมื่อกี้ที่การนมัสการพระเจ้าถ้าเราเข้าถึงพระเจ้าเราจะไม่อายเราจะไม่รักษาหน้าการรับใช้พระเจ้าเหมือนกันเราทำอะไรก็ตามเราจะไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเอง เราไม่ต้องการเกียรติจาก มนุษย์แต่เราจะได้เกียรติจากพระเจ้าซึ่งพระเจ้าจะประทานให้กับเราเองนะคะ อันนี้คือประการที่หนึ่งเนาะที่เรียนไปแล้วทบทวนนะคะพี่น้องประการที่สองก็คือการถูกหลอกผู้หญิงมีแนวโน้มในการที่จะถูกหลอกได้มากกว่าผู้ชายเพราะผู้หญิงถูกสร้างมาให้มีความรู้สึกให้มีความรู้สึกผู้หญิงจึงถูกนำด้วยความรู้สึกจึงถูกหลอกง่ายเพราะว่าตาเราเวลาเราเห็นเราจินตนาการความสวยงามสัมผัสผู้หญิงจะอ่อนโยนถ้าได้สัมผัสอะไรก็คือแนวโน้มของผู้หญิงจะถูกหลอกได้ง่ายกว่าผู้ชายนะคะผู้หญิงจึงต้องมีความเชื่อนะคะพี่น้องมีความเชื่อมากๆความเชื่อนี่มีสองลักษณะเชื่อแบบเชื่อเลยเหมือนอับราฮัมก็คือเชื่อแบบนั้นเลยแต่น้อยคนที่จะเป็นแบบนั้นเนาะ ค่ะแล้วก็เชื่อโดยที่เรามีความรู้ในโฮเชยาพูดว่าประชากรของเราถูกทำลายเพราะขาดความรู้เราถูกทำลายเพราะขาดความรู้แต่ถ้าเรามีความรู้มันจะเพิ่มเติมความเชื่อให้กับเรา ความเชื่อแบบอับราฮัมก็คือความเชื่อที่เชื่อในพระเจ้ามั่นใจในพระเจ้าทีนี้คำถามคือทำยังไงเราจะเชื่อได้เยอะๆพี่น้องตอนนี้ปริมาณความเชื่อของเราประมาณไหนคะพี่น้องเราได้พอได้ตรวจสอบตัวเองไหมคะพี่น้อง ปริมาณความเชื่อของเราเพิ่มขึ้นอยู่เนาะเพิ่มขึ้นจากเดิมแน่นอนโอเคเราไม่เหมือนเดิมแน่นอนค่ะเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันแต่ณเวลานี้ปริมาณความเชื่อของเราถ้าเทียบกับอับราฮัมยังห่างไกลกันลิบเลย ใช่ไหมคะ กล้าไหมที่จะเอาลูกเอาดวงตาแก้วตาดวงใจของเราเอาไปเป็นแกะเพื่อเผาบูชาแต่ในขณะเดียวกันกับคิดพระเจ้าจะมีวิธีการยังเชื่อใจพระเจ้าอีกพี่น้องความเชื่อแบบอับราฮัมเป็นความเชื่อที่อัศจรรย์มากข้าพเจ้าจะอธิษฐานอยู่เรื่อยๆว่าขอพระพรของอับราฮัมเพราะว่าอยากได้พระพรอยากได้มรดกความเชื่ออยากมีความเชื่อที่มันเยอะๆที่มันมากๆเชื่อเกินธรรมชาติเพราะถ้าเรามีความเชื่อมากๆแน่นอนเวลาเราเจออะไรก็ตามเราจะผ่านได้อย่างง่ายดายเราจะไม่ได้หยุดอยู่กับปัญหาหรือหยุดอยู่กับจุดนั้น นะคะถูกหลอกโดยง่ายโดยผู้หญิงเนาะ ทีนี้ขึ้นประการที่3เลยนะคะอันนี้ในปฐมกาลบทที่3ข้อ13พระยาเวห์พระเจ้าตรัสถามหญิงนั้นว่านี่เจ้าทำอะไรลงไปหญิงนั้นทูลว่างูล่อลวงข้าพระองค์ข้าพระองค์จึงรับประทานพระยาเวห์พระเจ้าจึงตรัสกับงูว่าเพราะเหตุที่เจ้าทำเช่นนี้เจ้าจะต้องถูกสาปแช่งมากกว่าสัตว์ใช้งานและสัตว์ป่าทั้งปวงจะต้องเลื้อยไปด้วยท้องจะต้องกินผงคลีดินตลอดชีวิตของเจ้าเราจะให้เจ้ากับหญิงนี้เป็นศัตรูกันทั้งพงพันธุ์ของเจ้าและพงพันธุ์ของนางด้วยเขาจะทำให้หัวของเจ้าแหลกและเจ้าจะทำให้ส้นเท้าของเขาฟกช้ำพระองค์ตรัสแก่หญิงนั้นว่าเราจะเพิ่มความทุกข์ลำบากมากขึ้นแก่เจ้าและเมื่อเจ้ามีครรภ์เจ้าจะคลอดบุตรด้วยความเจ็บปวดถึงกระนั้นเจ้าจะยังปรารถนาในสามีของเจ้าและเขาจะปกครองตัวเจ้าพระองค์จึงตรัสแก่ชายนั้นว่าเพราะเหตุเจ้าเชื่อฟังคำพูดของภรรยาได้กินผลจากต้นไม้ที่เราสั่งไม่ให้กินผลจากต้นนั้นแผ่นดินจึงต้องถูกสาปเพราะเจ้าเจ้าจะต้องหากินบนแผ่นดินด้วยความทุกข์ลำบากตลอดชีวิตต้นไม้และพืชที่มีหนามจะงอกขึ้นบนดินแก่เจ้าและเจ้าจะกินพืชตามท้องทุ่งเจ้าจะต้องหากินด้วยเหงื่ออาบหน้าจนเจ้ากลับไปเป็นดินเพราะเจ้าถูกนำมาจากดินและเพราะเจ้าเป็นผงคลีดินและเจ้าจะกลับไปเป็นผงคลีดินดังเดิม นะคะประการที่3นำคำแช่งสาปเข้ามาและถูกสาปแช่งรากของคำสาปแช่งมาจากการที่ไม่เชื่อฟังผู้มีสิทธิอำนาจหรือไม่ให้เกียรติพระเจ้าถามเอวาว่าเจ้าทำอะไรลงไปหญิงนั้นทูลว่างูล่อลวงเห็นไหมพี่น้องตัดสินใจที่จะปฏิเสธพระเจ้าเลือกที่จะไม่เชื่อเสียงของพระเจ้าแต่ไปเชื่อเสียงของมารที่มันโกหกพอพระเจ้าถาม ก็ยังโยนความผิดไปให้งูถ้าสมมุตินะข้าพเจ้าใคร่ครวญถ้าสมมุติเอวาบอกโอ้พระองค์เจ้าข้าลูกผิดไปแล้วพี่น้องคิดว่ามันจะมีเหตุการณ์มาถึงวันนี้ไหมมันน่าจะไม่เนาะเพราะพระเจ้าถามนี่แปลว่าพระเจ้าให้โอกาสนะคะพี่น้องพระเจ้าพูดกับเราคือพระเจ้าให้โอกาสแต่เอวาชี้ไปที่งูว่างูล่อลวงอันนี้ข้อคิดที่ได้เนาะพี่น้องคือทุกสถานการณ์ บางครั้งมันอาจจะพลาดหรือมันผิดไปนะพี่น้องพระเจ้าไม่ได้มองที่ว่าเราทำพลาดหรือทำผิดพระเจ้ามองที่ท่าทีในเวลานั้นว่าเราจะตอบสนองอย่างไรพระเจ้าถามว่าเจ้าทำอะไรลงไปหญิงนั้นทูลว่างูล่อลวงข้าพระองค์ก็คือเขาไม่ได้ผิดเขาไม่ได้ยอมรับผิดเขายกความผิดนั้นให้งู คำสาปแช่งจึงถูกนำเข้ามาผ่านคนแรกคืออาดัมเอวาและบทเรียนที่เราเรียนคือเราเรียนเรื่องผู้หญิงที่ไม่ได้ให้เกียรติผู้ที่มีสิทธิอำนาจหรือสามีหรือผู้ที่มีการเจิมนะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นท่าทีที่เราควรจะระวังให้บทเรียนนี้สอนเราเพื่อที่เราจะไม่เป็นเหมือนเอวาคือนำคำสาปแช่งเข้ามาในครอบครัวเข้ามาในชีวิตของเราคำแช่งสาปเข้ามาในโลกนี้โดยที่เกิดสองอาณาจักรอาณาจักรของพระเจ้ากับอาณาจักรของผีมารซาตานนะคะพระเจ้าพูดถึงงูด้วยว่าเพราะเหตุที่เจ้าทำเช่นนี้เจ้าจะต้องถูกสาปแช่งมากกว่าสัตว์ใช้งานและสัตว์ป่าทั้งปวงจะต้องเลื้อยไปด้วยท้องจะต้องกินผงคลีดินตลอดชีวิตและเราจะให้เจ้ากับหญิงนี้เป็นศัตรูกันทั้งพงพันธุ์ของเจ้าและพงพันธุ์ของนางด้วยเกิดสองอาณาจักรเกิดขึ้นอาณาจักรของพระเจ้ากับอาณาจักรของโลกนี้งูต้องกินดินไปตลอดชีวิตหมายความว่างูมาอยู่ในโลกถูกแช่งถูกสาปงูเป็นสัญลักษณ์หมกมุ่นอยู่แต่กับในโลกนี้หมกมุ่นการทำมาหากินอยู่แต่กับในโลกนี้หญิงจะเหยียบหัวของเจ้าแหละหัวของเขาจะเต็มไปด้วยความชั่วร้ายคือสัญลักษณ์ของงูของซาตานเนาะพี่น้องอันนี้เป็นการตีความหมายของข้าพเจ้านะคะเจ้าจะเดินด้วยลำตัวนะคะการเดินด้วยลำตัวเป็นการที่มีชีวิตที่ตกต่ำที่ลำบากในหัวคิดแต่ในเรื่องไม่ดีนะคะแล้วงูนี่แหละก็จะมาเป็นเจ้าในการปกครองเพราะว่ามันเกิดสองอาณาจักรอาณาจักรของพระเจ้ากับอาณาจักรของผีมารซาตานวิญญาณชั่วโลกนี้ถูกครอบครองด้วยวิญญาณชั่วแต่เราเป็นคริสเตียนเราถูกเลือกและเราถูกแยกเราอยู่ในโลกแต่เราไม่ได้เป็นของโลกเอเมนไหมคะพี่น้องค่ะขอบคุณพระเจ้าเนาะ ผู้หญิงก็จะถูกแช่งเหมือนกันพี่น้องเจ้าจะคลอดบุตรด้วยความยากลำบากนะคะแต่ถึงกระนั้นก็ยังต้องปรารถนาสามีนะคะผู้ชายพระองค์จึงตรัสแก่ชายนั้นว่าเพราะเหตุเจ้าเชื่อฟังคำพูดของภรรยาและกินผลจากต้นไม้ที่เราสั่งไม่ให้กินผลจากต้นนั้นแผ่นดินจึงต้องถูกสาปเพราะเจ้าเจ้าจะต้องหากินบนแผ่นดินด้วยความทุกข์ลำบากตลอดชีวิตทำมาหากินตลอดชีวิตเห็นไหมคะพี่น้องต่อให้รวยก็ยังต้องทำมาหากินเนาะ ไม่มีเงินก็ทำมาหากินมีเงินแล้วก็ต้องเอาอีกเอาไปเก็บไว้ลำบากไปจนถึงวันตายนะคะพี่น้องเพราะเขายังแร้นแค้นเพราะการที่ว่าคนรวยทุกวันนี้พี่น้องสังเกตดีๆนะคะรวยเงินเยอะแต่ใช้ประหยัดมัธยัสถ์ขี้เหนียวไม่ทำบุญ แต่ยังต้องหาตรากตรำอยู่พี่น้องคนคนนั้นยิ่งยากจนนะแร้นแค้นเข็นใจนะคะพี่น้องเขาไม่ใช่คนร่ำรวยเพราะฉะนั้นเราไม่มองที่ข้างนอกเห็นไหมโลกจะมองข้างนอกว่าเขามีทรัพย์สมบัติมีที่ดินมีเงินมีธุรกิจมีการงานแล้วคนก็จะยกย่องคนประเภทนี้แหละว่าเพราะเขาประหยัดไงเขาถึงรวย คนก็จะยกย่องแต่จริงๆไม่ใช่หัวใจแบบนี้เป็นหัวใจแห่งความยากจนเพราะเก็บเท่าไหร่ก็ไม่พอหาจนวันตาย ได้ก็เก็บได้ก็เก็บเขาจะมีความสุขกับตัวเลขที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น คนไม่มีกับใจ
ไม่มีกับมั่งมี
อย่าหันหลังกลับเลยนะจะตกใจทันทีเลยว่าเราใช้เงินเยอะจังเลยใช่ไหมคะพี่น้อง อย่าหันหลังกลับอย่าไปกดตัวเลขเด็ดขาดเลยพี่น้องนี่แหละคือคนมั่งมีแต่พระเจ้าก็จะเติมให้เราค่ะพี่น้อง ในเมื่อถ้าเรามีค่าใช้จ่ายพระเจ้าจะเติมให้เราขอบคุณพระเจ้าเนาะเพราะฉะนั้นนิยามของคนรวยที่โลกมองกับนิยามของคนรวยที่พระเจ้ามองจะแตกต่างกัน เอาจริงๆนะพี่น้องถ้าถึงจะมีเงินก็ตามนะพี่น้องถ้าภายในเราไม่ได้ถูกสร้างใหม่ให้มีชีวิตเราก็ไม่มีความสุขข้าพเจ้าเคยอยู่ในจุดนั้นก็ไม่ได้มีความสุขข้างในมันเป็นมันพังนะพี่น้องมันพังข้าพเจ้าก็มองดูอยู่ว่าเอ๊ะเราจะเอาเงินไปซื้อความสุขถ้าไปซื้อของก็สุขตอนซื้อกลับมาบ้านก็เหมือนเดิม ทุกเหมือนเดิมค่ะบริจาคก็ช่างก็มีความสุขตอนบริจาคกลับมาบ้านก็ทุกข์เหมือนเดิมแต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นแบบนั้นละเพราะว่าสันติสุขความสุขมันเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้เข้ามา เราจะได้จากการที่เราเกิดความเข้าใจและได้จากการที่เรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเราจึงจะมีสันติสุขนั้นเชื่อว่าพี่น้องทุกคนภายในมีประสบการณ์ ขอบคุณพระเจ้านะคะแผ่นดินถูกแช่งนะคะเจ้าจะต้องหากินบนแผ่นดินด้วยความทุกข์ลำบากตลอดชีวิตต้นไม้และพืชที่มีหนามจะงอกขึ้นบนแผ่นดินแก่เจ้าหากินก็ลำบากคำว่าหนามคือความยากความลำบากความเหน็ดเหนื่อยนะคะพี่น้องและเจ้าจะกินพืชตามท้องทุ่งเจ้าจะต้องหากินด้วยเหงื่ออาบหน้าจนเจ้ากลับไปเป็นดินเพราะเจ้าถูกนำมาจากดิน สังเกตดูใครที่ทำมาหากินทุกวันนี้แม้จะร่ำรวยมีใครมีความสุขบ้างเชื่อว่าเขาน่าจะไม่มีความสุขเนาะยิ่งมีเยอะยิ่งทุกข์เยอะนะคะพี่น้องเพราะว่ามันต้องรักษา มันต้องรักษามันต้องกอดเอาไว้ ยิ่งใกล้ตายนะคนที่ร่ำรวยนะพระเจ้าจินตนาการนะคนที่ไม่มีอะไรเลยแต่มีแต่พระเจ้านี้เวลาวันสุดท้ายนะของเราอะเราจะไม่ทรมานพี่น้อง เรื่องของความตายแน่นอนถ้าเราได้แรปเจอร์มันก็จะเป็นสิ่งดีนะคะก็จะเป็นเกียรติแล้วก็จะเป็น สันติสุขของเราแต่ถ้าการตายที่ข้าพเจ้าเห็นการตายของญาติพี่น้องของคนแก่เฒ่าที่นอนติดเตียงนะคะที่ทรมานโอดครวญทรมานเพราะไม่มีพระเจ้าการตายเป็นความทรมานมากๆพี่น้องและยิ่งถ้าเกิดว่าคนที่มีทุกสิ่งทุกอย่างแต่ไม่มีพระเจ้าการตายยิ่งจะทรมานแต่ถ้าคนมีพระเจ้าแม้ไม่มีอะไรเลยหรือมีอะไรก็ตาม วันนั้นวันสุดท้ายของเราจะเป็นวันแห่งชัยชนะของเราที่เราหมดภาระแล้วในโลกใบนี้ค่ะพี่น้อง บทเรียนดูเหมือนมันไม่ค่อยมันเป็นอาหารที่ค่อนข้างที่จะ เป็นอีกมุมหนึ่งเป็นคำสาปแช่งเป็นภาพที่เราจะต้องเจอถ้าเราไม่เชื่อฟังแต่แน่นอนที่นี่พี่น้องทุกคนเป็นผู้ที่มีความเชื่อฟังเป็นผู้ที่มีการเจิมสูงแต่เรารู้เรื่องราวของพระเจ้าทั้งสองด้านนะคะพี่น้องรู้ทั้งด้านพระคุณแล้วก็รู้ทั้งด้านอีกด้านหนึ่งที่ถ้าเราทำผิดพระเจ้ารักเราก็จริงแต่พระเจ้าเด็ดขาดพระเจ้าไม่เหมือนมนุษย์นะพี่น้องมนุษย์นี่รักลูกแต่ไม่กล้าเด็ดขาดไม่กล้าทำในสิ่งที่ควรจะทำกับลูกพระเจ้ารักเรารักเรา รักเราขนาดไหนรักเราคือรับเอาความตายจากเราไปได้เลยตายแทนเราได้แต่พระองค์จะเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องพระองค์จะไม่ตามใจเราพระองค์จะเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องกับเราเท่านั้นนะคะพี่น้องอันนี้คือความรักของพระเจ้าและความถูกต้องของพระเจ้าที่ทำกับเราคือเราจะได้ชีวิตพระเจ้าจะไม่ใจอ่อนพระเจ้าจะไม่มาโอ๋เราไม่ให้เรามากินขนมหวาน ขอบคุณพระเจ้าเนาะเอเมนเอเมนนะคะขอบคุณพระเจ้านะคะประการที่4เกิดความยากลำบากและวุ่นวายในชีวิตเราจะให้เจ้ากับหญิงนี้เป็นศัตรูกันทั้งพงพันธุ์ของเจ้าและพงพันธุ์ของนางด้วยเขาจะทำให้หัวของเจ้าแหลกและเจ้าจะทำให้ส้นเท้าของเขาฟกช้ำนะคะเกิดสองอาณาจักรในโลกนี้นะคะเรารู้กันอยู่เพราะว่าเรามีพระวิญญาณทุกวันนี้เราก็สู้กับอะไรบางอย่างอยู่ใช่ไหมคะแม่น้อยค่ะ เราไม่ได้สัมผัสพระเจ้าโดยตรงอย่างเดียวแต่บางครั้งเราสู้กับความบาปของเราสู้กับเนื้อหนังของเราสู้กับเสียงของวิญญาณชั่วที่มันมาหลอกเรามากรอกเรามาขู่เราให้เรากลัวเราเป็นของพระเจ้าอาณาจักรของพระเจ้ามาเยี่ยมเยียนเราจะสามารถแยกออกเพราะฉะนั้นเราจะไม่กลัวเพราะว่าเรามีเสียงหนึ่งที่จะคอยเตือนเราที่จะคอยบอกเราที่จะคอยสอนเราเสียงนั้นก็คือเสียงของพระวิญญาณนะคะพี่น้องให้เราที่จะ เห็นคุณค่าแล้วก็รักพระวิญญาณให้พื้นที่ของพระวิญญาณเข้ามาอยู่ในใจเรามากๆมากๆมากที่สุดเท่าที่จะมากได้สุดกำลังของเราเอเมนไหมคะขอบคุณพระเจ้าเนาะเกิดความวุ่นวายนะคะพี่น้องในอีกปฐมกาลนะคะนางซารายภรรยาของอับรามไม่มีบุตรให้ท่านนางมีหญิงคนใช้ชาวอียิปต์คนหนึ่งชื่อฮากาและซารายจึงพูดกับอับรามว่าดูเถิดพระยาเวห์ไม่ทรงให้ฉันมีบุตรขอจงเข้าหาคนใช้ของฉันเถิดบางทีฉันจะได้บุตรโดยนางนั้น อับรามก็ฟังเสียงของซารายนะคะเมื่ออับรามอยู่ในดินแดนคานาอันได้10 ปีแล้วนางซารายภรรยาก็ยกฮากาคนอียิปต์หญิงคนใช้ของนางให้เป็นภรรยาของอับรามสามีของนางอับรามเข้าหานางฮากานางตั้งครรภ์เมื่อนางรู้ว่าตั้งครรภ์แล้วก็ดูหมิ่นนายหญิงนางซารายจึงพูดกับอับรามว่าให้ความผิดที่ทำต่อฉันตกอยู่กับท่านฉันเองให้หญิงคนใช้ไว้ในอ้อมอกของท่านแต่เมื่อหญิงนั้นรู้ว่านางตั้งครรภ์แล้วก็ดูหมิ่นฉันขอพระยาเวห์ทรงตัดสินระหว่างฉันกับท่านเกิดความวุ่นวายในชีวิตในครอบครัวพี่น้องดูดีๆแต่เมื่อนางนั้นรู้ว่านางตั้งครรภ์แล้วก็ดูหมิ่นฉันขอพระยาเวห์ทรงตัดสินระหว่างฉันกับท่าน ซารายเป็นคนที่ดำเนินเรื่องเองทั้งหมดเลยพระเจ้าสัญญาอับราฮัมว่าจะให้มีบุตรนะคะแต่เธอไม่รอเธอเป็นคนที่วางแผนจัดการทุกอย่าง และพอมันเกิดเรื่องราวแบบนี้เอาพระเจ้ามารับผิดชอบให้พระเจ้ามาตัดสินพี่น้องลองคิดดูความเขลาของมนุษย์ซึ่งเราเองก็หลายๆครั้งก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันเราเป็นคนสร้างปัญหาเป็นคนสร้างหนี้สินเป็นคนสร้างความสัมพันธ์ที่ไม่ดีถึงเวลาพระเจ้ามาตัดสินไม่ใช่นะคะพี่น้องอันนี้เราลึกๆนะคะพี่น้องเอาแบบชัดๆลึกๆนะคะพี่น้องค่ะหลายครั้งเราเป็นแบบนั้นข้าพเจ้าก็เป็นหนี้สินใครเป็นคนสร้างใครเป็นคนบริหารเงินผิดพลาดความสัมพันธ์ไม่ดีทะเลาะเบาะแว้งกันใครเป็นคนพูดคำพูดที่ไม่ดีใครเป็นคนถูกไหมคะซารายเป็นคนดำเนินเรื่องทั้งหมดพอเกิดปัญหาเรียกพระเจ้ามาตัดสินปัญหาบางอย่างพระเจ้าจะไม่เข้ามายุ่งนะคะพี่น้องพระเจ้าจะให้เรากินผลแล้วก็เรียนรู้ปัญหาบางอย่างพระเจ้าฝึกให้เราแก้ไขปัญหาบางอย่างพระเจ้าฝึกให้เราเรียนรู้เพื่อเป็นความรู้ปัญหาบางอย่างพระเจ้าฝึกให้เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัญหานั้นมันแก้ไม่ได้คุณต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันได้เลย มันหลากหลายปัญหาเพราะฉะนั้นให้พี่น้อง มีสายตาฝ่ายวิญญาณที่บางครั้งถ้าเราดูว่าปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่มันเกิดจากความบาปของเราเกิดจากคำสาปแช่งเกิดจากความวุ่นวายที่เราตัดสินใจผิดแน่นอนพระเจ้าช่วยได้ทุกอย่างแต่การช่วยของพระเจ้าพระเจ้าจะไม่ยกปัญหาตัวนี้ออกมาไว้แล้วก็ปัญหาว่างเปล่าไม่พระเจ้าจะฝึกให้เราลองแก้นะลูกพระเจ้าช่วยนะคะพี่น้องแต่วิธีช่วยของพระเจ้า พระเจ้าจะให้เราฝึกแก้ ฝึกเรียนรู้แล้วก็ฝึกอยู่กับเจ้าปัญหานั้นๆนั่นแหละบางปัญหาเราต้องอยู่กับเหตุการณ์นั้น พี่น้อง เพราะฉะนั้นพอเราเจอปัญหาปุ๊บพระเจ้าช่วยด้วยนะพี่น้องอันนี้คือข้าพเจ้ากำลังให้ทั้งข้าพเจ้าและพี่น้องนั่นแหละที่เราจะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณมากขึ้นเป็นผู้ใหญ่โตเต็มขนาดจริงๆเราต้องรู้ว่าเพราะพระเจ้าจะไม่เข้ามา ยกปัญหาเราทั้งหมดผ่านการอธิษฐานผ่านการอดอาหารผ่านการวิงวอนแน่นอนปัญหาที่มันเป็นฝ่ายวิญญาณที่เราทำเองไม่ได้ผ่านการอธิษฐานแต่ถ้าเป็นปัญหาบางอย่างเราต้องกินผลแล้วก็ต้องเข้าใจว่ามันเกิดจากอะไรพระเจ้าจะช่วยเราให้เราเห็นตีแผ่ของปัญหานั้นๆให้เกิดความเข้าใจและก็รู้แล้วก็ยอมรับรู้แล้วก็ยอมรับแล้วก็รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรต่อง่ายไหมคะพี่น้องแบบนี้เห็นภาพเนาะฉะนั้นเราจะไม่ยกมือตลอดยกมือตลอดแน่นอนเราขอกำลังถ้าเรามีปัญหาเรื่องการเงินนะพี่น้องแน่นอนคนที่มีปัญหาการเงินมันก็ต้องถูกผิดพลาดมาตั้งแต่เริ่มต้น จากการบริหารจากอะไรก็ตามหรือจากการถูกคำสาปแช่งบางอย่างที่มันเกาะมันกินมันกัดของเราไปนะคะพี่น้องแต่พระเจ้าจะให้เรารู้และพระเจ้าจะให้สติปัญญาเราในการที่จะมองเห็น ในการที่จะรู้ว่าต่อไปหลังจากนี้เป็นต้นไปเราต้องทำยังไงต่อทำยังไงต่อนะพระเจ้าคงไม่ได้เปิดเซฟออกแล้วให้เราไปหยิบเอาเงิน ออกมานะคะพี่น้องนั่นคงไม่ใช่วิธีการของพระเจ้า แต่พระเจ้าช่วยนะคะพี่น้องพระเจ้าช่วยให้เราเข้าใจช่วยให้เรามองเห็นอะไรบางอย่างช่วยให้เราเห็นที่มาที่ไปและช่วยให้เราเห็นอนาคตข้างหน้าว่าเราจะเดินไป ในจุดที่บริบูรณ์ ขอพระยาเวทรงตัดสินระหว่างฉันกับท่านเถิดเพิ่นมีปัญหากันกับสามีเพิ่นเพิ่นสิให้พระเจ้ามาตัดสิน ขอบคุณพระเจ้าน้องพี่น้องเนาะ แล้วพระเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้าซึ่งมันสะท้อนตัวเรานี่แหละพี่น้องบางครั้งเราเจอปัญหาแล้วเราก็เข้ามาหาพระเจ้าแล้วก็ให้พระเจ้าเข้ามาช่วยหลายครั้งข้าพเจ้าเรียนรู้เรื่องนี้พระเจ้าไม่ได้ช่วยเลยแต่พระเจ้ากำลังสอนว่าทำไมเขาพูดแบบนั้นทำไมเขามีท่าทีแบบนั้น พระเจ้าไม่ได้บังคับให้เราเมตตาหรือให้อภัยนะคะพี่น้องแต่พอพระเจ้าพูดความจริงปุ๊บโอ้พระบิดาเจ้าข้าลูกรู้แล้วเนี่ยวิธีการของพระเจ้าซึ่งมันเป็นความสัมพันธ์ในระดับที่ นี่คือการแก้ปัญหาที่แท้จริงนะที่ข้าพเจ้าเขาเข้าใจนะคะพี่น้องขอบคุณพระเจ้าเนาะ พระเจ้าจะปลดปล่อยเราแน่นอนแต่เป็นวิธีการที่เราคาดไม่ถึง แต่เบื้องต้นเบสิกเราต้องเข้าใจที่มาที่ไปและเราต้องทำอะไรต่อหลังจากนั้นพระเจ้าจะเสริมเราพระเจ้าจะช่วยเราชูเราพยุงเราอวยพรเรานะคะพี่น้องอันนั้นเป็นวิธีการของพระเจ้าซึ่งไม่มีใครการันตีว่าพระเจ้าจะทำวิธีไหนไม่มีใครเก่งและไม่มีใครบริสุทธิ์เกินที่จะไปล่วงรู้แผนการของพระเจ้านะบางคนจะได้ก็ได้เลยก็อัศจรรย์ก็มีก็เป็นไปได้ไม่ได้แปลว่าสิ่งที่ข้าพเจ้าพูดพระเจ้าจะทำแบบนี้ทุกเคสทุกรายไปบางคนก็คือขอเขาก็ได้เลยก็มีก็เป็นไปได้แต่อันนี้คือเราเรียนความเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะเพื่อที่เราจะโตเป็นผู้ใหญ่พระเจ้าอยากสอนให้เราเป็นผู้ใหญ่ สอนให้เราเป็นผู้ใหญ่ ขอบคุณพระเจ้านะคะเกิดความวุ่นวายมนุษย์สร้างความวุ่นวายเองทำความวุ่นวายเองนะแล้วก็ให้พระเจ้ามาเป็นกรรมการตัดสินพระเจ้าจะเลือกฝ่ายไหนฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิง <laughs> ขอบคุณพระเจ้าข้าพเจ้าอ่านพระคำข้อนี้ข้าพเจ้าเห็นภาพตัวเองข้าพเจ้ารู้สึกโอ้พระบิดาเจ้าข้าลูกยอมแล้วคือไม่มีเรื่องที่ไม่มีคือไม่มีคำพูดใดๆอ่ะคือพระเจ้าให้เห็นภาพของตัวเอง ขอบคุณพระเจ้านะ ประการที่5นะคะพี่น้องประการสุดท้ายสูญเสียความรอด รอดในที่นี้หมายถึง การเงินก็ไม่รอดพี่น้องความสัมพันธ์ก็ไม่รอดสุขภาพก็ไม่รอด คือมันอยู่ในคำสาปแช่งมันยากไปหมดและรอดสุดท้ายคือกลับกลายไปเป็นผงคลีดินคือตายไม่รอดสูญเสียความรอด ในปฐมกาลนะคะแต่นะคะพี่น้องพระเจ้าก็ยังมีความเมตตา พระองค์ตรัสแก่หญิงนั้นว่าเราจะเพิ่มความทุกข์ลำบากมากขึ้นแก่เจ้าและเมื่อเจ้ามีครรภ์เจ้าจะคลอดบุตรด้วยความเจ็บปวดถึงกระนั้นเจ้าจะยังปรารถนาในสามีของเจ้าและเขาจะปกครองตัวเจ้าและอาดัมมิได้ถูกหลอกแต่ผู้หญิงนั้นถูกหลอกจึงได้กระทำบาปแต่ถึงกระนั้นผู้หญิงก็จะรอดได้ด้วยการมีบุตร ถ้ายังดำรงชีวิตอยู่ในความเชื่อในความรักในความบริสุทธิ์ด้วยความสงบเสงี่ยมเจียมตัวพระคัมภีร์พูดเยอะมากเลยในการสุภาพเป็นผู้หญิงที่สุภาพสงบเสงี่ยมเจียมตัวต่อให้เราเก่งแค่ไหนก็ตามพี่น้องบุคลิกของเราจะสงบเสงี่ยมเจียมตัว พระเจ้าทรงแสนดีพระเจ้าจะให้ผู้หญิงที่มีบุตรเพราะผู้หญิงที่มีบุตรนั้นคือมันเป็นการเจิมพิเศษความเป็นแม่พระเจ้าใส่หัวใจโคลนนิ่งหัวใจของพระเจ้าความรักความเป็นแม่รักลูกยังไงพระเจ้าทรงรักเราไม่แตกต่างเราเห็นลูกเราเราเอ็นดูเราเมตตาลูกเราลูกเราเป็นที่หนึ่งลูกเรายังไงก็ดูดีกว่าลูกของคนอื่นคือเป็นที่หนึ่งในสายตาของคนเป็นแม่ถูกไหมคะพระเจ้าเช่นกันพระเจ้าทรงรักเรามองเราเป็นที่หนึ่งมองแม่น้อยเป็นที่หนึ่งในสายตาของพระเจ้ามองแพมเป็นที่หนึ่งแพมเป็นที่หนึ่งของพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงรักเรา เราจะเข้าใจจุดนั้นได้ยังไงคือผู้หญิงที่มีบุตรมีลูกคนที่มีลูกจะเข้าใจความรู้สึกนี้ดีข้าพเจ้าไม่ได้ชมหรอกแต่ในใจข้าพเจ้าก็คิดแหละลูกของข้าพเจ้าคือที่หนึ่ง ใช่ไหมคะใช่ไหมคะคุณวินค่ะลูกของคุณวินในความรู้สึกของคุณวินลูกของฉันคือที่หนึ่งถูกไหมคะ นี่คือความรักที่ปราศจากเงื่อนไขต่อให้เขาผิดพลาดอะไรมาก็ตามความรักของเรายังเหมือนเดิมเหมือนเดิมมรดกก็เหมือนเดิมแน่นอนเราอาจจะเสียใจเราอาจจะผิดหวังแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เปลี่ยนจากความเป็นแม่ผู้หญิงที่มีลูกแล้วจึงเป็นคนที่มีความรักมีความรักมีความพิเศษที่สวรรค์ใส่เข้าไปในหัวใจ นะคะพอเขามีความรักในจุดนี้เขาจะมีความรอบคอบ เขาจะมีความเมตตาเขาจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่ในภายในของคนที่เป็นแม่นะคะพี่น้องค่ะพอเรามีจุดนี้โอกาสผิดพลาดน้อยละนี่แหละคือความรอดมาจากจุดนี้แหละพี่น้องค่ะผู้หญิงที่มีบุตรก็จะรอดถ้าเขาดำเนินชีวิตในความเชื่อในความรักและความบริสุทธิ์ด้วยความสงบเสงี่ยม คนที่มีลูกเราดูแลลูกเรามีธรรมชาติในการดูแลลูกอย่างไรเราก็จะสามารถมีธรรมชาติที่จะดูแลคนอื่นได้เช่นเราดูแลลูกของเราเองอันนี้คือความพิเศษนะ พี่น้องรักลูกตัวเองเนาะแก้วรักลูกตัวเองเนาะ คือถ้าใครมาทำร้ายเราตรงๆเราก็ยังเจ็บในระดับถูกทำร้ายแต่ถ้าใครมาแตะลูกเรานี่มันคูณสองใช่ไหมคะคุณเมย์มันคูณสองเนาะ มันเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขค่ะถูกบรรจุไว้ในหัวใจของคนเป็นแม่พอเรามีวิญญาณของความเป็นแม่เราจะสามารถรักคนอื่นได้อย่างง่ายดายปฏิบัติดูแลเอาใจใส่คนอื่นได้อย่างง่ายดายการใช้ชีวิตของเราก็จะถูกยกระดับอีกระดับหนึ่ง ขอบคุณพระเจ้า ก็ผลของการที่สตรีไม่เคารพสิทธิอำนาจ ก็รับผลนะคะใหญ่ๆกว้างๆนะคะพี่น้องมีอยู่5ประการก็คือประการที่1ก็คือการเป็นหมันนะคะเป็นหมันมีคารราชธิดาของซาอูลภรรยาของดาวิดก็ไม่มีบุตรจนถึงวันสิ้นชีพนะคะในพระคัมภีร์ค่ะ ก็สตรีที่ดูหมิ่นก็คือไม่ได้ระมัดระวังอยู่แล้วก็จะเป็น คนที่ถูกหลอกได้ง่ายเพราะใจไม่ได้รักษาใจก็ถ้ามีวิญญาณในการดูหมิ่นคนที่มีการเจิมก็เป็นบุคคลที่สามารถถูกหลอกได้ง่ายนะคะก็จะนำชีวิตให้ตกต่ำลงนะคะ ขอบคุณพระเจ้าเนาะอันที่3ก็คือนำคำแช่งสาปเข้ามาและถูกสาปแช่งค่ะ เป็นผู้ที่นำเข้ามาและตัวเองก็ถูกแช่งสาปด้วยอันที่4เกิดความวุ่นวายสับสนในชีวิตในครอบครัวในองค์กรนั้นๆนะคะ อันที่5สูญเสียความรอดขอบคุณพระเจ้าเนาะเราจึงจะไม่แตะนะคะพี่น้องแน่นอนเราไม่แตะสบของเราเราไม่แตะสามีของเรานะคะ และเราก็จะไม่แตะสบคริสตจักรอื่นด้วยเราจะไม่วิพากษ์วิจารณ์แม้ การดำเนินชีวิตจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเราจะไม่แตะเราจะไม่หาเรื่องใส่ตัวเอเมนไหมคะพี่น้องค่ะ เพราะว่าข้าพเจ้าเองก็เรียนรู้เพราะบางครั้งเราก็เอาตัวเองเป็นหลักเนาะเรารับใช้แบบนี้อาจารย์สอนแบบนี้แต่อาจารย์โบสถ์นั้นทำไมทำแบบนั้นทำไมพูดแบบนั้นมันก็แบบนะพี่น้องมันมีข้อสงสัยเพราะว่าเรายังไม่โตเรายังไม่เข้าใจนะคะแต่ทีนี้พอเรามาเรียนบริบททุกคริสตจักรเป็นอวัยวะนะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นทุกคริสตจักรจะไม่เหมือนกันคริสตจักรที่นี่อาจจะเป็นเหมือนหัวใจคริสตจักรจังหวัดนั้นรับใช้แบบนั้นอาจจะเป็นแขนเป็นขาในสายตาของพระเจ้าทุกคริสตจักรเป็นอาณาจักรของพระเจ้าและเป็นอวัยวะของพระเจ้าในภาพรวมใหญ่ในภาพรวมใหญ่เราเองก็เป็นเหมือนคริสตจักรเป็นวิหารของพระเจ้าและแต่ละคนก็จะเป็นมีของประทานที่แตกต่างกันพอเรามารวมร่างกันเราก็เป็นร่างของคริสตจักรอันนี้คริสตจักรย่อยคริสตจักรย่อยพอเรามารวมกันก็เป็นคริสตจักรในระดับคริสตจักรในระดับคริสตจักรมารวมกันก็จะเป็นระดับคริสตจักรในระดับสายตาของพระเจ้าในโลกนี้ที่พระเจ้ามองพระเจ้าก็จะเลือกในวิวรณ์ที่ว่าพระเจ้าพูดถึงแต่ละคริสตจักรมีทั้งหมด7 7คริสตจักรเนาะเห็นไหมคะในวิวรณ์มี7คริสตจักรที่พระเจ้าเลือกเอาไว้แล้วและทำไมต้องเป็นเลข7จริงๆมันมีความหมายนะคะพี่น้องในเชิงลึก7คริสตจักรที่พระเจ้าเลือกพอมารวมกันก็เป็นอวัยวะของพระเจ้านะพระเจ้ารักคริสตจักรของพระองค์พระเจ้าหวงแหนคริสตจักรเรามารวมกันเพื่อมาเป็นคริสตจักรของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าเนาะค่ะ เราจะไม่สูญเสียความรอดเราจะไม่นำคำสาปแช่งเข้ามานะคะพี่น้องเราจะไม่เป็นคนหนึ่งที่สร้างความวุ่นวายเพราะขาดความรู้เพราะไม่รู้นะคะ และเราจะไม่ถูกแช่งให้เป็นหมันแต่เราจะเกิดผลเอเมนไหมคะทุกคนจะเกิดผลเพราะตอนนี้เรากำลังเกิดผลเรากำลังหยั่งราก รากเรากำลังลึกมากขึ้นมากขึ้นเชื่อว่าทุกคนตอนนี้รากของแต่ละคนหยั่งลึกมากขึ้นมากขึ้นพอรากหยั่งมากขึ้นใบผลลำต้นนี่คือการเกิดผลคุณบัวเขียวก็จะเกิดผลครูไลก็เกิดผลค่ะคุณวินเกิดผล คุณสุชาดาเข้ามาเสริมสร้างให้โบสถ์ของเรามีความเข้าใจอะไรบางอย่างซึ่งทุกคนปรารถนาอยากให้คู่ของตัวเองแบบว่านะ แม้กระทั่งตัวข้าพเจ้าเองนะคะพี่น้อง